สรุปยังไงคะ ใช่ใช่ไหมลูก
พอพออายุพออายุ
ใจไหมครับคุณแม่คอมเมนต์อวยพรแบบน่ารักเลย
ประทับใจ ประทับใจค่ะ
คุณแม่คุณแม่บอกว่าเข้าสู่วัยรุ่นและวัยวาวุ่นมีนัยยะอะไรไหมคะคำว่าวัยวาวุ่น
อ๋อ มันเริ่มแล้วไงคะสิบสามทีแล้วว่าเนาะ
เออ
เออก็เข้าสู่วัยวาวุ่นแต่ยังไม่วาวุ่นยังไม่เออวาวุ่นยังคะ
อ่า อ่ะ
ยังค่ะ
แต่ปีนี้มันพิเศษยังไงอะครับพี่อ้อมเพราะเห็นว่าน้องนาวาก็
ไม่จริงๆแล้วว่าจริงๆแล้วว่าคือ คือเพื่อนๆของพี่เองก็ชอบการที่ การอยู่แล้วว่าเออเราอายุเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆในวงการบันเทิงค่ะนึกในใจว่าเอ๊ะปีนี้เราห้าสิบแล้วถ้าเกิดว่าเราให้เพื่อนแบบพูดถึงเราหรือจัดอะไรอย่างเงี้ยฉัน
อ๋อ
เปิดตัวเองไปเลยดีกว่าก็เลยคิดว่าเออเราถ่ายแบบ คอนเทนต์ของเราดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแต่พอตอนคิดเนี่ยก็จะเป็นวันเกิดนาวาก่อนก็เลยถ่ายตอนของนาวาก่อน
ทำเป็นคอนเทนต์
ในเดือนพฤษภาใช่เขาเกิดยี่สิบเอ็ดพฤษภาใช่ไหมคะก็เลยลงของน้องก่อนแล้วของเราก็ถ่ายวันเดียวกันนะคะแล้วก็สิบเจ็ดพฤษภาก็เลยลงต่อลงตั้งแต่เช้าเลยค่ะให้รู้ไปเลยค่ะห้าสิบ
เขาสายแววเหมือนเราเหมือนกันนะครับโตความสวยอะไรอย่างเงี้ยได้แม่มาหมดเลย
พอพอพอเขา
แม่สวยกว่า
อ่า
เอออันนี้การันตีเลย
นาวาเห็นด้วยไหมลูก
เฮ้ยจริงเหรอลูก
อ่ะ
เอ้ยแม่รักตายเลยแม่รักเลย
ความรู้สึก เออ อ้าวคิดนาน
เอาคิดเยอะอันนี้คิดเยอะ
คิดนาน
ดูมองแรง
คิดนาน พี่อ้อมครับความรู้สึกที่แตะเลขห้า
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ อ่ะ
อย่าปาดเหงื่อแม่
ปาดเหงื่อ
คือตอนแตะสามสิบอะก็
อ่า
อ่า
รู้สึกว่าอุ้ยทำไมฉันแก่จังเลยตอนนั้นรู้สึกนี้แต่พอเลขห้านี่คือแบบ
อ่า
ก็แก่เลยอะแบบโอ้ my god เดี๋ยวมันมันเลยครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วเนาะมันไม่ใช่ครึ่งแล้วมัน
อ๋อ
ห้าสิบแล้วอะ
ห้าสิบเลย
แต่ว่ามันก็มีความ ความแบบว่าเอ่อความสนุกในชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งเรามาชัวร์เวลาเรามองเห็นอะไรเราจะเห็นอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็โชคดีที่เรายังทำงานอยู่ตรงนี้เราก็ได้ใช้ประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาบวกกับ new generation ใหม่ความเด็กใหม่ๆแล้วก็มาพอมาได้ประสบการณ์และทำงานมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบยัง at heart ยังสนุกกับการทำงานต่อ
เออ แล้วของสุขภาพยังรู้สึกว่า active ไม่ถึงห้าสิบเลยใช่ไหมแม่
คือสุขภาพเราก็
สามสิบต้นต้น
เออ
คืออ้อเป็นคนออกกำลังกายตลอดอยู่แล้วแต่ว่าพอห้าสิบปุ๊บเราก็อาจจะต้องออกกำลังกายที่มันมีการ
อ่า
กระดูกเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่าง
อ๋อเหรอ
เอาเรื่องนั้นเลยนะ
เงี้ย
ตอนต้องกินอะไรบ้างคะแม่ตอนนี้บำรุง
คือเราก็กลับมาตีเทนนิสอะไรพวกนี้ค่ะแบบใช้ใช้แบบกลับมาตีเทนนิสด้วยแล้วก็มีพิลาทิสแล้วก็
อ่า อ่า
weight training อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่เรื่องอาหงอาหารก็เห็นพี่อ้อมแบบกินแบบอาหารดี
ใช่พอลงอันนั้นไปมันก็มี
ดูแลตัวเอง
feedback ว่าเออเราแบบ
อีกสองนาที
เขาเขาให้เข้า
ทานยังไงอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมี feedback นี้เราก็เลยลองทำดูเดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆค่ะ